ภูเขา where are we going?
Mountain.
Mountain names อ่าภูเวียง
Baby.
Mountain
ภูกระดึง Mountain.
ภูเวียง We have been to ภูกระดึง already. We're gonna go to another mountain, okay?
จะไป จะ ไปภูกระดึงด้วยบ้างได้ไหม
One, two, three.
ยังยิงยาวบักกระเป๋ายิงเจ๊นายเจ๊มาเจนายไฟไฟไฟโจบัตโจไฟแอมีโวไฟไอกาเจไฟโยไฟไฟไฟโจบัตโจไฟ
เย้นี่อยู่อุทยานแห่งชาติภูเวียงกำลัง เรากำลังไปไหนครับภูเขา
ไปภูเวียง
ภูเวียงไปดูอะไรครับ
ไปดูป่าป่า
ไปดู waterfall วันนี้มีลมหมอกมาด้วยนี่ลม
น้องบอกให้โหลให้ป๊าป๊าหน่อย
ลมหมอกฮัลโหลเดี๋ยวพี่ปุ๊กตามมาค่ะลมหมอกฮัลโหลไป We are going to see the waterfall.
แต่ทำไมที่บดมาช้า
Waterfall, are you ready? เก่งมากเลย
Wow, we
ทำไมถึงจะช้า
now we are in ไปก่อน
ต้องคุยนะ
โอเค
รอป๊าป๊ารอป๊ารอเหรอเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
ภูเขาไม่รอด
ไปด้วยกันเลย
อ๋ออ๋อ
อ่ะไปด้วยกันป่ะ
มามาจะดับ
ถึงแล้วครับ
ภูเขา
ไปมาแล้วหมอก
ชอบไหมคะ ชอบ
ลึกครับไม่ลงไปนะ
ชอบไหมคะ โอ้โห
บ๊ายบาย
ขอไปแล้วเราจะลงไปได้หรือเปล่า
ไม่เอาลูกเดี๋ยวเราล้มค่ะ
เต็มเต็มใหญ่
ภูเขาจะไปตรงไหน
ต้องมีวอเตอร์ฟอลด้วยต้องมีวอเตอร์ฟอล
ถ่ายตรงนี้ภูเขามา มา ได้ไหม
กันเดินไปด้วยกันเลยเจ็บเจ็บเจ็บเดินเดินขึ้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 นไปด้วยกันเลยเดินขึ้นเดินขึ้นเดินขึ้น
ป๊าป๊าเดินเจอ ป๊าป๊าที่มูวี่
โอเค
ป๊าป๊าที่มูวี่
ส่ง
มีด้วยกัน
ไม่ให้จีโดนลมหมอกไม่ให้โดนภูเขานะ
รักป๊าป๊า รักป๊าป๊า
ป๊าป๊าก็รักหนูค่ะ
รักโกภูเขารักมาม่าไว้ทำไม
ป๊าป๊า มาม้า
อ่ะ
คน
อ่ะรักโกภูเขารักหมาม้าพูดสิ
ยังมาม่าก็
Mosquito
ก็ภูเขา
hurry mosquito
ป๊าป๊า
Mosquito
เจอพูด หมอไม่พูด อืมแต่ว่าใครอ่ะค่ะมาเดียวมือ ไปคนแดงงานนั้นไป ไป ไปเลย ไปนั่งนั่งกับมาม่าเลยไม่หมอหมอต้องไปนั่งกับมาม่าเลย โอเค หวาน แต่แม่พี่ปูจะมา อี
ภูเขาใส่แขนยาวเลยไหมลูก เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวไม่สบาย
Good morning ละมา ละมา
หนาวไหม โคไหม Are you cold?
อืม อืม
เขาตื่นหมดยังเขาตื่นหมดยัง
ตื่นแล้วครับ
เอ๊ยยังไม่ตื่น
ยังไม่ตื่น
เอ๊ยไปเลย อันดา โอเค เอ็มดานโอเคเอ็มดาน
ภูเขาอยากกลับบ้านไหมครับ ภูเขาอยากทำอะไรบ้างครับ
ไม่
ไม่ทำเลยเหรอ
จะนอนจะเล่น
อยากนอนเต็นท์อีกเหรอครับ
นอน
ชอบมากเลยเหรอ
ตกมา
เอามาป้าอุ้ม
มาม่าบอกจะใกล้เท่ากัน
ภูเขาเย็นเท่าน้อง
เท่ากันยัง
เอาแล้วยืนใหม่ที่ม้า
ยังไม่เท่าไหร่เลยครับ
ป๊าป๊า
ครับ
ขอทำ ทำ ทำขาแบบนี้ไหม
ไหนเท่ากันยังครับอ๋อ ยังยังลูกภูเขาโตกว่าน้องอยู่ครับ
พอ พอทำแบบนี้ จะได้เท่ากันไง
อ๋อไหนทำยังไงทำให้ดูสิทำใหม่สิ
แบบนี้มา ไปลูก
<laughs> What does it call?
My first is my favorite one. Yeah.
ระวังรถระวังรถ ภูเขาระวังลูก ภูเขาระวังตก
ป๊าป๊าถ่ายรูปดีไหม
เอาสิลูกนั่ง ว้าว Wow, beautiful one.
ถ่ายรูปอยู่ค่ะถ่าย
อ่ะยืนยืน stand up โอเค ว้าวภูเขา smile หน่อย ทางนี้หันหน้ามาทางนี้ด้วยติเวลา smile Oh, we are going to see the dinosaurs footprint.
แต่มองมา นู้นไปดูในกรอบเหลืองๆเขาทำไว้ให้พี่เขาทำไว้ให้เห็นไหม เห็นไหม ชัดเลย
เราเดินไปนี้ มาม่าดูนี้ด้วยสิ
มองไม่เหยียบค่ะลูก โอ้อันนั้นลึกมากเลย มาถ่ายรูปเดินเข้าป่าได้แล้ว
A green one, Papa, a face. The green fastest butterfly in the ever.
โอ้ big rock ว้าว
หัวใจ
นี่คือหัวใจอะไรคะ
ตายกันไดโนเสาร์
Is it big or small?
หมอ
Small? Can you see any bigger here? No.
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่
แล้วหมอกพูดว่าอะไรนะคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ยกพี่จี
รักรักพี่ทีใช่ไหมคะ
รักของฟ้า
ครับ
รักพี่จี
รักพี่ที thank you พี่ทีค่ะ
ยังบิวพี่ซี
รักพี่ทีแล้วป๊าป๊า
พี่ซีรักเราหมอไหม
รักค่ะ
จับมือหมาแน่นจัง
ต้องต้องให้วิ่งใช่ไหม แกล้งจีพี่ซี
For giving me an oxygen.
นั่นน่ะ
เอา ที่ใหญ่ที่เราดูที่ที่ฟูดปินใช่ไหม
ใช่ ให้ป้าอุ้มเราหมอกไหมคะ
น่ะ
อ๋ออยากหยอกโกเขาอยากหยอกโก
ก็ค่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
มีมาม่าอยู่ไหม
มาม่าอยู่ข้างหลัง
โอเคค่ะ อือสะ อือสะ
มา จะไปเรียน วัดโต
ไม่ได้
ป้าบอกให้จับ ว่ามันพอได้ไหม
มันมองเห็นเรนโบว์
เห็นโค้งเลยนะอู
อ่า หมดแล้วหลับยังอ่ะ เย้ ปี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 
เย้
อีแฟนกีผมบอยเย็กเย็ก เย็กเย็กเย็กมาสิให้กินเย็กเย็ก
โอ้
เบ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 
Are you scared of anything?
No.
No. Are you scared of dinosaurs?
No.
Oh, oh, I think I know. You scared of the dog.
No.
Okay. ซิลิโคนมาใส่หมวก ให้มันเห็นง่ายนี่เอง
มาแล้วก็ ไม่อยากขี่ไม่อยากขี่ได้